สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมได้นี่มาเลย อืมส้มโอนะครับส้มโอนะครับจากสวนหลังบ้าน นะครับมันก็ กินได้แล้วนะครับก็ลูกมันแก่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ผ่าส้มโอแล้วก็กินส้มโอกันว่ารสชาติส้มโอเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับแล้วตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะครับ โอเค เป็นยังไงเนาะ เปลือกหนานะครับ ส้มโอน่ะมันไม่ไม่ได้กินง่ายนะทุกคน เพราะเราต้องปอกเปลือกนะครับ เป็นส้มเปลือกหนา แล้วก็เปลือก เปลือกส้มโอสีขาวเนี่ยเห็นเขาเอาไปเชื่อมได้นะ เอาไปทำเป็นขนมนะครับเปลือกส้มโอเชื่อม แต่มันอยู่ในตระกูลของหวานนะครับ ก็ มันอร่อยแต่จะอย่างว่าแหละ อะไรที่ใส่น้ำตาลมันอร่อยหมดแหละนะครับ เป็นยังไงเนาะครับไปดูกัน โหเดี๋ยวนะ ลูกลูกลูกใหญ่นะแต่ว่าเวลาปอกเปลือกปุ๊บหดลงครับ เห็นไหมครับเราเราปอกเนี่ยยังไม่ถึงเนื้อเลยนะ แต่ไม่ถึงเนื้อดีแล้วเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันจะไม่สวย นะครับ อ่า โห จริงๆไอเนี่ยเอาไปตากแดดนะให้มันแห้งแล้วก็เอาไปเผาไฟมันก็จะเป็นแบบยากันยุงได้อยู่นะ นี่ครับทุกคน ขาวขาวเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆฝานนะครับ ถึงเนื้อไหมยังไม่ถึง ถึงเนื้อหรือยัง แปลกฮะยังไม่ถึง อ่าเริ่มเริ่มถึงแล้วครับเนี่ย เราเราได้ผิวมันแล้วนะครับ เปลือกมันกินได้นะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่เคี้ยวอย่างนี้นะ มันกินได้นะ แต่ว่ามัน รสชาติมันไม่อร่อย มันเหมือนฟองน้ำทุกคน มองไกลๆนึกว่าขนมปังนะ ไม่ใช่นะครับ เปลือกแตงโมนะฮะ ไม่ใช่เปลือกแตงโมพูดผิด <laughs> ส้มโอ แหม แล้วก็ไปแตงโมซะนู่น อ่า เอาละ เนี่ย มัน มันกว่าจะได้กินนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ผมก็กะเอาว่าเนื้อมันอยู่ประมาณไหนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่โดนเนื้อมัน โดนไปนิดนึงก็เสียยังเสียดายเลย โอ้โห นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเปลือกเป็นกอง นะครับ เป็นกองจริงๆ เหมือน เหมือนชามจะใส่ไม่พอแล้วนะทุกคน ต้องกองเอาไว้นะครับ เนี่ย ต้อง ต้องกรองเอาไว้นะครับ เปลือกมันหนาจริงๆนะครับ ผมว่าคน คนที่เขาปอกขายอ่ะ เขา เขาจะรู้วิธีนะครับ คือเหมือนคนชำนาญ เหมือนคนเฉาะตาล คน เอ่อ ปลูกมะพร้าวน่ะ เขาจะชำนาญนะ เพราะว่าเขาอยู่กับ สายอาชีพอยู่แล้วนะครับ ไอ้เราล่ะไม่ได้เป็นละครับ ก็อยากกินอะนะครับ เหมือนคนผ่าทุเรียนแหละ ผ่าจนชำนาญจน ง่ายมากฮะ ตาลนี่คือเหมือนกัน ตาลนี่เป็นผลไม้กินยากเลยนะ อืม โอ้โห ยอด นี่ครับทุกคน เออ อันนี้มัน มันกินได้แต่ต้องเอาไปทานเชื่อมนะฮะ อ่ะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อ มีดนะครับ อันเล็กนะครับทุกคน เพราะว่าเราใช้อันใหญ่ปอกไปแล้วนะครับ ผ่านมาหกนาทียังไม่ได้กินเลยนะครับ อืม ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยต้องใช้มีดแบบจับ มีดอันเนี้ยมัน มันปอกแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันใหญ่ เออ นี่ อ๋อ เหลือลูกหน่อยนะฮะ นะ ไม่เป็นไร หน่อยหนึ่งก็กินนะครับ อืม อืม อ้าว นะครับ สุดท้ายก็จะหมดแล้ว อืม อืม <laughs> ทุกคนครับ ก็ ถึงเวลาที่เราจะได้กินสักทีนะครับ โอ้โห นะ รู้สึกว่าปอกมานี่จะหมดคลิป จะหมดชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เพิ่งจะได้กินนี่นะครับทุกคน เออ มาทุกคนครับ และแล้ว เราก็ได้กิน ส้มโอแล้วนะครับ โห เหลือลูกหน่อยเดียว เท่าแบบกำมือนึงอะนะครับ เนี่ยกำมือนึง อืม นะ ปึ๊บ ใช้แบบแหวกเอานะครับ แหวก แหวก จึ๊บ จึ๊บ เอาแล้วครับ ว้าว นี่ครับ โอ้ อืม ทุกคน กำลังดีเลย หวานกำลังดีก็คือว่า มีเปรี้ยวไหม มีเปรี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยว ลองชิมอีกทีหนึ่ง เปรี้ยวมีอยู่น้อยครับ เปรี้ยวมีอยู่น้อย หวาน กัดไปฉ่ำน้ำออกหวานก่อน แต่ไม่ใช่หวานฉ่ำนะ มันก็หวาน กลางๆอ่ะ อืม โอเคทุกคน นี่ครับ ผมอาจจะปอกไม่สวยนะครับทุกคน นี่เราแกะอันนี้มันออกนะครับ อืม อร่อยมากครับทุกคน อันนี้ผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ นี่ครับ ค่อยๆแงะมันออกมานะครับ นี่ โอ้โห เด็ดมากนะครับ เด็ดจริง มีดปาดนิดนึง อืม นี่ครับ คือนี่คือวิธีการกินนะเนาะ เราก็กินเฉพาะกลีบมันอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกกลีบหรือเรียกอะไร เรียกเนื้อมันเนาะ อันเนี้ยขมนะครับ คือกินแบบ กินทั้งกลีบเหมือนส้มเขียวหวานไม่ได้นะครับ อันเนี้ยขาวๆเนี่ยมันขมมากเลยอืมอืม อืม เนี่ย ไม่ต้องแกะอย่างนี้ออกอะนะครับ มันถึงจะกินอร่อย อันเนี้ยเราสอยลงมาสดๆจากต้น แล้วก็ปอกกินเลยนะครับ อืม นี่ โอ้ นะครับเนื้อฉ่ำแล้วก็อร่อยทุกคน นี่แหละผลไม้สดๆอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ใช่ใช้สารเคมีนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านไม่เคยฉีดยาเลยนะครับปล่อยให้มันออกลูกเองนะครับ นะครับทุกอย่างเนี่ยกล้วยเกยก็ไม่ได้ฉีดนะครับ เนี่ยผลไม้ที่บ้านดีอย่างนี้แหละ น้ำ น้ำเข้าตา โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวทุกคน ขอเวลานอก อ่ะกลับมาแล้วแม่ นะครับเกือบไปแล้วนะครับน้ำ กัดจนแบบว่าน้ำมันฉ่ำมากกัดปุ๊บมันพุ่งมาข้างหน้าแล้วเข้าตาผมด้วยนะข้างซ้าย อืม แม่นเกิน มันแม่นจริงๆอ่ะนะครับ สุโก้ย สุดยอด อืม อืมเหลือครึ่งนึงนะนะครับโห กินหมดก็อิ่มละแต่เปลือกเป็นกองเลยครับทุกคน ต้องบอกเลยว่า ลูกเบลอ เปลือกเป็นกอง นะครับเปลือกเป็นกองเลย นะครับ อ่า เอ ซี อันนี้คือเปลือกส้มโอนะที่มันอยู่ข้างในขาวๆนะครับเนี่ย กินเฉยๆมันมันกินไม่มีไม่ไม่อร่อยนะครับ กินได้แหละแต่มันไม่อร่อยแต่เขานิยมเอาไปทำเป็นเมนูเชื่อมใช่ไหม นะครับใช่ไหมทุกคนถ้าถ้าใช่บอกด้วยเด้อนะครับอืม สุดยอดแล้วเรานะครับ สุดยอดมาก นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ